สวัสดีครับ วันนี้มาฟังนิยายสะท้อนสังคมในยุคปัจจุบัน เรื่องนี้แต่งขึ้นเพื่อสะท้อนสังคม และไม่สนับสนุนการนอกใจ แต่เท่าที่ผู้เขียนเจอมามันมีอยู่จริงในสังคมโซเชียล เรื่องหญิงใจบาป เริ่มต้นใหม่ในโลกโซเชียล แตง หญิงวัย 45 ปีภรรยาแม่บ้านธรรมดาในเมืองเล็กๆ ของจังหวัดหนึ่งทางภาคเหนือ สามีก็ทำแต่งานเล่นเกมไม่ค่อยสนใจเธอ วันหนึ่งเธอโหลดแอป TikTok และ YouTube เพื่อคลายเหงา เริ่มถ่ายคลิปทำอาหารทำสวนใช้ชื่อช่องว่า แม่แตงพาเพลิน ไม่นานก็มีคนกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมมากมายเธอเริ่มรู้สึกมีตัวตนอีกครั้ง ข้อความแปลกหน้า วันหนึ่งมีข้อความจากชายชื่ออาคม เขาคอมเมนต์ใต้คลิปว่า แม่แตงน่ารักครับ แล้วส่งข้อความมาทางอินบ็อกซ์ทั้งสุภาพและอ่อนโยนจนแตงรู้สึกเหมือนได้รับความใส่ใจที่ขาดหายไปเธอเริ่มคุยกับเขาทุกวันโดยไม่บอกสามี ความลับแรกในหัวใจ แตงเริ่มลบแชทก่อนสามีจะกลับบ้านแต่งหน้าบ่อยขึ้นเปลี่ยนชุดสวยเวลาไลฟ์แม้สามีจะเริ่มถามว่าทำไมช่วงนี้ดูเปลี่ยนไป เธอก็ตอบเพียงว่าก็สนุกกับช่องแหละพี่ แต่ในใจกลับรู้ว่าตัวเองกำลังทำผิดอย่างไม่อาจห้ามใจ นัดพบครั้งแรก อาคมชวนแตงไปเจอที่คาเฟ่นอกเมืองเธอลังเลแต่ก็ไปในที่สุด เธอแต่งตัวสวยผิดปกติ และโกหกสามีว่าไปถ่ายคลิปสวน อาคมเป็นหนุ่มวัย 30 ปีหล่อและพูดเก่งเธอใจเต้นแรงแบบที่ไม่รู้สึกมานาน ข้ามเส้น หลังจากเจอกันหลายครั้งแตงก็ปล่อยใจให้เลยเถิดเธอกับอาคมมีความสัมพันธ์ลับๆ เริ่มหาข้ออ้างไปค้างคืนที่ต่างจังหวัดเพื่อพบเขาแม้ใจจะรู้ผิด แต่ความเหงาและความหวานจากอาคมมันทำให้เธอไม่อยากหยุด เมฆดำเริ่มก่อตัว สามีเริ่มสงสัยมากขึ้นเขาเห็นใบเสร็จโรงแรมแชทที่เธอลืมลบ และเริ่มเฝ้าระวังพฤติกรรมของแตง เธอเริ่มเครียดและหวาดกลัวแต่อาคมกลับผลักให้เธอเลือกสักทีจะอยู่กับคนที่ไม่เห็นค่าหรือคนที่รักจริง ความจริงเปิดเผย สามีของแตงเปิดมือถือของเธอโดยบังเอิญและพบหลักฐานทุกอย่างเขานิ่ง แต่สายตาเจ็บปวดเกินบรรยายเขาไม่ตะโกนไม่ด่า แค่เก็บกระเป๋าออกจากบ้านไปเงียบๆทำให้แตงใจสั่นอย่างหนัก อาคมที่ไม่เหมือนเดิม หลังสามีไปอาคมกลับเริ่มเปลี่ยนไปเขาตอบช้าลงคุยน้อยลงและสุดท้ายก็บอกว่า เราแค่อยากมีคนคุยด้วยช่วงหนึ่งไม่ได้คิดจะจริงจัง แตงรู้สึกเหมือนถูกตบหน้าฉาดใหญ่โลกทั้งใบพังลงในพริบตา หญิงคนเดิมในบ้านที่เปลี่ยนไป บ้านว่างเปล่าสามีไม่กลับลูกไม่พูดด้วยชาวบ้าน เริ่มซุบซิบเรื่องช่องของแตงเธอหยุดถ่ายคลิป ลบทุกโซเชียลน้ำตาไหลทุกคืน เพราะสิ่งที่เธอเคยทุ่มเทกลับกลายเป็นต้นเหตุของการสูญเสียทุกอย่าง สำนึกและบทเรียน แตงเดินทางไปวัดต่างจังหวัดขอขมาพระขออโหสิกรรมกับชีวิตเก่าเธอเริ่มถ่ายคลิปใหม่ ใจแม่แตงเล่าชีวิตจริงตวนใจคนดูด้วยน้ำเสียงสะเทือนอารมณ์คนดูเริ่มกลับมา และเธอใช้ช่องนี้เพื่อตวนใจคนที่เคยหลงทางเหมือนเธอ หญิงใจบาปอาจไม่ใช่เพียงหญิงคนหนึ่งที่ผิดศีลธรรม หากแต่เป็นกระจกสะท้อนใจของผู้คนในสังคมที่ถูกทอดทิ้งละเลย และโหยหาความหมายของการมีตัวตน ในโลกที่ดูเหมือนจะกว้างใหญ่ แต่บางเวลาก็เงียบงันและเปลี่ยวเหงาเกินทน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของการนอกใจ แต่คือเรื่องของหัวใจที่ถูกลืม โปรดติดตามตอนต่อไป ความจริงที่เจ็บปวดกำลังจะถูกเปิดเผย เขียนและเรียบเรียงเนื้อเรื่องโดยสมัย ชาแนล